งอมันแค่แขงหงุดหงิดที่คุณสามให้พี่จิมสู่ต่อไปนี้ตัวเรียกเราว่าช้ำๆนะแต่งงานกับผมนะสาม ใจได้รู้บ้างไหมฉันยังซ่อนอยู่คุณเพื่อนเธอมองเธอในทุกวันนี้และตัวฉันอยากให้เธอนั้นได้รับเลยรู้อาจจะมีเรื่องดีดายที่ฉันไม่เข้าใจแาจจะมีคนคนหนึ่งจับมือเธอ ทำงานกับผมนะสาม ทุกเรียนความเนืดอดำมอ <Mom. S 1> นใจของฉันคุณ นี่มันยุค 5G แล้วนะสมัยนี้ผู้หญิงกับผู้หญิงก็คบกันเยอะแยะทํามอนจะชอบคุณสาวแบบเป็นแฟนเพร,รว่าก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะเว้ยแล้วม่อนกับอีเมามาไปทำอะไนกันแล้วแต่งงานกับผมนะสาม ขนาดนี้นี่เขาคิดกับคุณสามแบบไหนกันแน่ สามนี่คุณอยู่ไหนอะกำลังกลับบ้านเมื่อกี้คุณโกรธผมใช่ไหมที่ผมทำแบบนั้นต่อหน้าคนอื่นอืมผมขอโทษนะสามผมแค่อยากจะบอกคุณว่าผมรอคุณได้เสมอนะงั้นเราขอเวลาอีกนิดนะขอเคลียร์อะไรบางอย่างก่อน อือฮคุณไหนนะครับ ในหัวมีแต่เรื่องคุณสามแบบนี้วันนี้จะทำงานรู้เรื่องไหมเนี่ยคุณสามจะมายินดีด้วยนะคุณสาสุดยอดเลยน้องวอนดีใจด้วยน้องวอนอีกแค่1,000คนน่ะเพจดิวอสตี้ป๊อปของน้องวอนก็จะครบห้าแสนตามที่หม่อมบอส ว่าแต่ม้อนหายป่วยแล้วเหรอเห็นลางานไปต้้งสองวันอะดีขึ้นแล้วค่ะแล้วเมื่อกี้พี่เห็นกำลังจะเดินเข้าห้องหม่อมบอสเนี่ยมีธุระอะไรหรออ๋อไม่มีอะไรค่ะเออว่าแต่หม่อมบอสไม่เข้ามาเหรอคะวันนี้หม่อมบอสโทรมาลางานแล้วนี่ลาไปตั้งสองวันแล้วนะแปลกมากเลยอะเนาะหรือว่าจะป่วยนะแต่คนอย่างหม่อมบอสอะไม่เป็นไรหรอก ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาฉลองให้กับน้องม่อนดีกว่าเนาะ สามไม่สบายหรอคะเราสบายดีบอกว่าสบายดีไงแต่คุณสามไม่ได้เป็นพนักงานสองวันแล้วนะคะเราเป็นเจ้าของบริษัทจะหยุดกี่วันก็ได้กลับบ้านไปเถอะเรามีเรื่องสำคัญต้องทำอ,อให้มอนเข้าไปช่วยงานไหมคะบอกให้กลับบ้านไปไง ใค้ม่นกลับจริงๆเหรอคะอืมกลับไปเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่ออฟฟิศมีเรื่องสำคัญจะบอกเฮเลยเนาะ น้อยเออฮะหม่อมบอสเรียกประชุมด่วนทำไมวะเห็นว่าจะประชุมเกี่ยวกับเรื่องเพจไอวอร์ซิตี้ป๊อปของน้องม่อนอะฮทุชุนอันนีเอ๊ะป้านมี่มาทำไมเนี่ยอะไม่รู้เหรอเขาเรียกประชุมก็ต้องมาประชุมสิเรียกป้ามี่ด้วยเหรออือหรือว่าสนุกแล้ววันนี้ นี้เพจ diversity pop ของเรามีผู้ติดตาม499,000คนแล้วถือว่ามีคนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าน้องม่อนเนี่ยเก่งมากอีก1,000คนก็จะครบ500แสแล้วนั่นสิครับมีคนเม้นคนแชรม์มากมายกันในทีเชียวบริษัทเราอะโชคดีนะที่ได้คนเก่งๆน้องม,อม่อนมาร่วมง,งานอะเ <c oughs> นาะ <c oughs> แต่ตามที่เราเคยบอกไว้ ว่าเพจเอ y ว r i ์ซิต p ของเราต้องมีผู้ติดต,ตาม5 0,000คนภายในสิ้นเดือนนี้ซึ่งตอนนี้ผู้ติดตามขาด1,000คนก็ไม่ได้เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้ดังนั้นเราจะขอไล่คุณกรกะมลนออก <gasps> เฮ้ย <gasps> เอ่อหม่อมบอสจะพูดว่าจะไม่ไล่น้องม่อนออกหรือเปล่าคะนะ<อ>่รสิ ในเมื่อไม่ได้จำนวนที่ตกลงกันไว้เราก็จะไล่ออกแต่ว่าอีกแค่พันคนเองนะครับหรือจะออกเองกฎก็ต้องเป็นกฎมัมอบอสคะตามกำหนดอะก็คือวันพรุ่งนี้ถึงจะครบหนึ่งเดือนเรายังเหลือเวลาอีกตั้งหนึ่งวันนะคะเท่านหนสิคะยังเหลือเวลาอีกตั้ง24ชั่วโมงก็ลองทำดูถ้าทำไม่ได้ ก็เก็บของออกไปเลยพันเดียวเองคะพันเดียวเอาโทรศัพท์นี่ช่วยกันกดว่านขาดเหลือไม่น่าจะเกินสองร้อยนั่นน่ะสิทำไมหม่อมบอสต้องใจร้ายขึงขนาดนี้ด้วยนะเดี๋ยวป้าก็โดนไล่ออกหรอก อย่างที่ป้าหมีพูดครั้งนี้หม่อมบอสใจร้ายไปหน่อยนะอีกแค่หนึ่งพันคนทำไมหยวนหยวนให้กันไม่ได้เลยอะ่ะอืงั้นสินี่ตอนแรกนึกว่าจะเรียกม่อนเข้าไปชมซี่อ่อะเอาเนะ่ะพวกเรายังมีเวลาเดี๋ยวเรามาช่วยกันหาคนกดไลค์ให้คุณม่อนกันดีกว่าโอ้โหยอดตั้งพันไลค์ใครจะมากดให้อะป้าป้าช่วยกดไลค์ให้แล้วนะคะคุณม่อนเดี๋ยวจะไปตามคนที่บ้านมาช่วยกดให้อีกคนที่บ้านป้ามีกี่คน สองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะแต่ครั้งนี้คุณสามคงอยากไล่มอนออกจริงๆอย่าเพิ่งทอสินะ้องมอนไม่แน่นะคืนนี้อาจจะมีปฏิหารครบหนึ่งพันไลก็ได้แค่มอนมาอยู่ตรงนี้ได้ก็ถัวปฏิหารมากแล้วล่ะคะ่ะมอนมาไกลเกินฝันแล้วคงต้องกลับไปสู่ควมเป็นจริงสักที ขอบคุณที่รับมอนเข้ามาทํางานที่ทําให้ฝันของแฟนคลับคนนี้เป็นจริงมอนจะเก็บความทรงจำของเราไว้อย่างดีเลยนะคะเป็นสชมพู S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 